เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
เอาละค่ะท่านผู้ชมคะเข้ามาในช่วงนี้เนี่ยนะคะก็คงจะได้พูดคุยกับพลตำรวจเอกอชิรวิทย์สุพรรณเภสัชกตรผู้ทรงคุณวุฒินะคะเกี่ยวกับการคัดเลือกกตรที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านในวันนี้เนี่ยนะคะซึ่งปรากฏว่าชื่อของคุณธาริศเพ็งดิตและก็รวมไปถึงอาจารย์สมบัติธำรงธัญวงศ์ที่มีหลายคนคัดค้านเนี่ยนะคะก็ปรากฏว่าเป็นไปตามคาดแหละค่ะทั้งคู่นั้นเนี่ยนะคะไม่ได้รับการคัดเลือกเข้ามาเพราะฉะนั้นเราจะไปตรวจสอบบรรยากาศกันนะคะซึ่งตอนนี้พลตำรวจเอกอชิรวิทย์นั้นนะคะอยู่ในสายแล้วค่ะสวัสดีค่ะท่านคะ
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้บรรยากาศเป็นยังไงบ้างคะในที่ประชุมกตรนะคะ
บรรยากาศก็เป็นการประชุมปกตินะครับ
ค่ะ
เป็นเรื่องที่ ทำตามระเบียบและกฎเกณฑ์ของกตร.ทุกประการนะฮะ
ค่ะ
เราอยากจะเรียนให้ทราบว่าการเลือกผู้ทรงคุณวุฒิในวันนี้เนี่ย
อืม ค่ะ
มันเหมือนกับว่า คณะกรรมการ ที่มาจากการเลือกตั้ง นะครับ เกือบทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
ต้อง สู้กับ
อืม
การเสนอชื่อ จากฝ่ายผู้มีอำนาจ
ค่ะ
ในสำนักงานแห่งชาติแล้วก็ฝ่ายบริหาร
ค่ะ
แล้วก็ฝ่าย การเมืองที่ดูแล
อืม
นะฮะสำนักงานแห่งชาติ
ค่ะ
เพราะว่าการเสนอชื่อนั้นเนี่ยเป็นสิทธิของทุกคนที่เป็นกรรมการ
ค่ะ
ทั้งโดยตำแหน่งและโดยเลือกตั้ง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกท่านคงทราบดีท่านฟังคงทราบดีนะครับว่า คนที่กุมอำนาจรัฐ นั่นคือตำรวจ
อืม
แล้วตำรวจเองเนี่ย ก็ ย่อมปรารถนายศศักดิ์ อำนาจ ใครที่กุมอำนาจ รัฐเนี่ยเขาก็สั่งการตำรวจ
ค่ะ
สั่งได้ต้องสั่ง เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยการที่ทางคณะกรรมการที่ผ่านการเลือกตั้ง รู้สึกวิตกเนี่ย
อืม
ก็เพราะว่ากรรมการโดยตำแหน่งโดยอัตราส่วน มันมีจำนวนมากกว่า
ค่ะ
กรรมการโดยตำแหน่งอย่างเทียบไม่ได้
อืม
คือกรรมการโดยตำแหน่งเนี่ย วันนี้เนี่ยที่เข้าประชุมมี11คน
ค่ะ
แต่กรรมการเลือกตั้งเนี่ย มี5คนเท่านั้น
มี 5คนอืม
นะฮะ นั้นเนี่ยมันก็เท่ากับว่า11ต่อ 5นะครับในการที่เราจะ
อืม
พิจารณา
ค่ะ
เลือกสรรคนที่เป็นผู้ทรงคุณวุฒิตามสาขาต่างๆ
ค่ะค่ะ วันนี้ใช้เวลานานไหมคะในการคัดเลือกนะคะ
5-5 เนี่ยเรามีโอกาสชนะน้อยมากครับถ้าผู้กุมอำนาจรัฐหรือฝ่ายการเมืองเนี่ยเขาสามารถครอบงำคนที่เป็นกรรมการโดยตำแหน่ง
อืม
ที่ยังรับราชการอยู่ในตำแหน่งรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ค่ะ อืม
จำนวน7ท่าน
อืม
นะฮะ เพราะฉะนั้น เราไม่คาดหมายหรอกครับ ว่าเราจะมีโอกาสคนที่เราเสนอนั้นเนี่ย
ค่ะ
จะพยายามไป
อืม
สรรหาเนี่ย โดยระยะเวลาจำกัดเพียง 48 ชั่วโมงเนี่ย
ค่ะ
เรามีเวลาสรรหาคนเพียง 48 ชั่วโมงนะครับ
ค่ะ
ในเวลาเราเท่านั้น
ค่ะค่ะท่านคะใช้เวลานานไหมคะในการคัดเลือกนะคะ
สู้กับคนที่ ในการคัดเลือก
ค่ะ
หมายความว่าคณะกรรมการที่มาจากการเลือกตั้งเลือกคนเข้าไปสู้เนี่ยนะ
ไม่ค่ะในการคัดเลือกตัวบรรดากตรนะคะสายผู้เชี่ยวชาญในวันนี้
เวลาใช้เวลาไม่นานครับแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยมีความ
คะ
มันมีการ พูดง่ายๆว่า
อืม
ต่อสู้กันในลักษณะที่ทั้งโดยตรงและโดยอ้อมเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ลำบากมากครับเพราะว่าพวกผมมีเวลาคัดเลือกคนที่เข้าไปสู้เนี่ย
อืม ค่ะ
แค่ 48 ชั่วโมง
อ๋อมีเวลา 48 ชั่วโมงไปดูข้อมูลค่ะ
ในขณะที่เตรียมการมาโดยตลอดแล้ว
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้นี่คือความแตกต่าง
อืม
นะฮะแล้ววันนี้เนี่ย เมื่อกี้ผมอธิบายให้ฟังแล้วนะฮะว่า
ค่ะ
11-5
11 ต่อ 5 อืม
นะฮะ เลือกตั้งเนี่ยมี11คน
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ว่าแต่โดยตำแหน่งมีได้เลือกตั้งมี5คนโดยตำแหน่งมี11 คน
อืม มี มี5 คนค่ะฝ่ายผู้บริหารมี11
มันยังไงก็สู้กันไม่ได้ครับ
ค่ะค่ะท่านคะคะแนนนี่ลับคือไม่ทราบเลยใช่ไหมคะว่าใครได้เท่าไหร่อะไรยังไง
ไม่ได้ฮะคะแนนไม่รู้เลยเพราะว่ามันมีการ
ไม่รู้เลยค่ะ
ออก
อืมค่ะ ค่ะท่านคะกับ
ลงคะแนนโดยลับนะฮะ
การคัดเลือกครั้งนี้เนี่ยนะคะจะมีทั้งหมด18รายชื่อใช่ไหมคะและจะเป็นฝ่ายผู้บริหารและก็ฝ่ายการเมืองเป็นคนเสนอชื่อเข้ามาถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะค่ะและเมื่อผลออกมาเป็นแบบนี้จะมองได้ไหมคะว่า การเมืองไม่สามารถที่จะเข้าไปแทรกแซงในกตร.ได้แล้วจะพูดแบบนั้นได้เลยไหมคะ
ผมพูดอย่างนั้นไม่ได้ครับ
อืมค่ะ
ผมต้องเรียนอย่างนี้ อย่างนั้นถือเป็นการด่วนสรุปนะครับ
อ่าค่ะ
ต้องฟังว่าการสู้กันวันนี้เนี่ย มันอยู่ที่การประกบตัว นักวิชาการที่ฝ่ายหนึ่งเสนอมากับฝ่ายพวกผมเสนอไป
อืม ค่ะ
นะครับเมื่อกี้นี้ผมพยายามบรรยายให้คุณฟังว่าผมมีเวลา
อืม
48 ชั่วโมงที่จะไปคัดสรรคนที่เข้ามา
ค่ะ ค่ะ
สู้กับ ที่เขาเสนอฝ่ายผู้มีอำนาจเสนอ
อืม ค่ะ
นะฮะตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่เป็นจุดเปลี่ยน
อืม
เพราะว่า ไม่ใช่อยู่ๆเราไปเขียนเสนอนะครับ ผมจะอธิบายให้ฟังว่าไม่ใช่อยู่ๆเราไปเขียนเสนอแล้วต้องเราเสนอได้เลยไม่ใช่นะฮะ
อืม ค่ะ
มีเวลาผมเรียนว่าเรามีเวลา 48 ชั่วโมงวันศุกร์หนึ่งวันศุกร์เสาร์อาทิตย์
เหมือนมีเวลาล็อบบี้กัน แบบนั้นถูกต้องไหมคะ
ที่มาทาบทามคนมาสู้
อา
แล้วคนที่เราไปนักวิชาการสาย6สายเนี่ยเศรษฐศาสตร์รัฐศาสตร์นิติศาสตร์รัฐศาสตร์อาชญาวิทยาแล้วก็กระบวนการยุติธรรมเนี่ย
ค่ะ อืม
เราต้อง ให้เขาลงลายมือชื่อยินยอมทั้งประวัติต่างๆเนี่ยโดยมีเวลา
ค่ะ
48 ชั่วโมงคุณลองคิดดูซิว่า มันมีความยากลำบากขนาดไหน
อืม
นะฮะ โดยที่อีกฝ่ายหนึ่งเขาเตรียมพร้อมไว้หมดแล้ว
ค่ะ
นะครับตรงนี้เนี่ยคือเรื่องที่เราหนักใจมาก
ค่ะ อืม
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย การจับตัวเข้าไปประกบในแต่ละสาขานั่นคือการตัดสินครับ
อืม
วันนี้ที่มันพลิกผันเนี่ยคือการตัดสินด้วยการประกบตัวนักวิชาการแต่ละคน
ค่ะ อืม
บางสาขาเนี่ยเพราะฉะนั้นผมถึงเล่าให้ฟังว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายว่าจะเลือกใครบางสาขามี4
ค่ะ ค่ะ
คน
อา
บางสาขาเป็นคู่เลย อย่างนิติศาสตร์มีคู่หนึ่งแข่งกันเองระหว่างของที่พวกผมเสนอ
อืม
กับที่ฝ่ายเสนอมา
ค่ะ
นะฮะ
อืม
รัฐศาสตร์ก็เป็นคู่
อืม
นะฮะ อาชญาวิทยาเนี่ยคู่สำคัญเลย
ค่ะ
คุณภาริศ
คุณธาริศค่ะ
กับร้อยตำรวจเอกโสภพลสุขทัศนี
ค่ะค่ะ
เป็นคู่
อืม
นะครับ แล้วความยุ่งยากเนี่ย มันมีซับซ้อนด้วย ที่ผมบอกว่าซับซ้อนนี่ก็
อืม
อันเนื่องมาจากว่าการเลือกกตรเนี่ย
ค่ะ
นะฮะการเลือกกตรเนี่ย ไม่ใช่ว่าเสนอใครก็ได้
ค่ะค่ะ
เขาจำกัดด้วยนะครับ
ค่ะ
กตรที่เนี่ย เขาจำกัดว่าถ้าเป็นตำรวจอดีตตำรวจเนี่ยมีได้ไม่เกิน1
อืม ค่ะ
คน
อืมค่ะ
ปรากฏว่า คุณ ที่เราเสนอไปสรพลเนี่ยปรากฏว่ามีสายรัฐประศาสนศาสตร์เนี่ย
อืม
เสนอดร.วรเดช จันทศรร้อยตำรวจเอก ขึ้นมาอีก 1 คน
อืม ค่ะ
ทำให้เกิดการแข่งขันกันไม่ใช่ระหว่างร้อยตำรวจเอกสรพลกับคุณ
อืม
ภาริศเท่านั้น
อืม
แต่เป็นการว่าร้อยตำรวจเอกสรพลต้องมาแข่งกับร้อยตำรวจเอกวรเดชอีกสาขาหนึ่ง
ค่ะ อืม
ใครได้คะแนนมากกว่าฟังนะครับ
ค่ะ
สองคนนี้ถ้าใครได้คะแนนมากกว่า สมมติว่าร้อยเอกวรเดชในสาขารัฐประศาสนศาสตร์
อืม
ได้คะแนนมากกว่า ร้อยเอกสรพล
ค่ะ
ร้อยเอกสรพลจะถูกตัดสิทธิ์เลยแล้วเลื่อนคุณธาริศมา
อืม
อันตรงนี้นี่คือตัวเป็น turn point ตัวนี้เป็นตัว
ค่ะ
กลับเลยครับว่า
อืม
จะต้องตัดสินใจกันยังไง
ค่ะเหมือนคะแนนตัดกันเอง
นะ
อืม
เพราะว่าเท่ากับเอานายตำรวจสองคนไปตัดกันเองด้วย
ค่ะค่ะอืมท่านคะทีนี้
ก็ปรากฏว่า
ค่ะท่านคะทีนี้เวลาน้อยเนี่ยนะคะเหลืออีกแค่เพียง2นาทีอยากจะรู้กันนิดนึงว่าตอนนี้กตรเนี่ยตกลงเนี่ยจะพูดได้ไหมคะว่ายังคงมีการแบ่งสีแบ่งข้างคือบางคนเขาก็บอกว่า
ไม่มีแล้วตอนนี้เนี่ยเท่ากับว่ากรรมการเลือกตั้ง
คะ
นะกับกรรมการโดยตำแหน่งเนี่ย ซึ่งเป็นทีมเดียวกันเนี่ย ตอนนี้ผมคิดว่าได้ majority vote แล้วนะ
อะไรนะคะ
หมายถึงคุมเสียงส่วนใหญ่แล้ว เพราะว่ามีรองผบ.2-3 ท่าน
อืม
ที่ถูกฝ่ายการเมือง
อืม
หลังปฏิวัติ นะมานำคัดเนี่ย
ค่ะ อืม
ก็ยืนอยู่ในฝ่ายกรรมการเลือกตั้ง
อืม
ต้องบอกตรงๆอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ขณะนี้เนี่ย กรรมการที่มาจากการเลือกตั้งกับโดยตำแหน่งเนี่ย และกตรโดย
ค่ะ
กับกตรโดยตำแหน่งบางคน กับกตรที่เป็นผู้ทรงคุณวุฒิแต่ละสาขาเนี่ย
อืม ค่ะ
ที่ได้รับเลือกเนี่ยคุมเสียงส่วนใหญ่อยู่ตอนนี้
อืมอย่างตัวท่านเองเนี่ย
เพราะฉะนั้นการแต่งตั้งตำรวจในอนาคตเนี่ยนะฮะ
ค่ะค่ะอย่าง
มันต้องการเมืองสั่งไม่ได้แล้ว
ค่ะอย่างตัวท่านเองเนี่ยก็มี
ขณะนี้ผมเชื่อว่าการเมืองสั่งไม่ได้
ค่ะอย่างตัวท่านเองก็มีการระบุทำนองเหมือนกับว่าท่านเนี่ยสนิทสนมกับคุณทักษิณเป็นตำรวจมะเขือเทศบ้าง ไม่ทราบข้อเท็จจริงเป็นไงคะ
คุณเลิกพูดในคำนี้ได้เลยครับ
อืม
ผมว่าตำรวจเนี่ยไม่มีมะเขือเทศหรือฟักทอง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ต้องบอกอย่างนี้ไม่มีมะเขือเทศหรือฟักทองไม่เป็นสีแดงสีเหลืองเพราะตำรวจเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ
ค่ะ ค่ะ
ที่ต้อง
อืม
ดูแลประชาชน
อืม
และในฐานะที่เป็นเจ้าพนักงานในกระบวนการยุติธรรมเนี่ย เขาก็ต้องวางตัวเป็นกลาง
อืม
แล้วตำรวจมีหน้าที่อะไรก็ทำไปตามนั้น
ค่ะค่ะ
มีจิตใจอย่างไรนั้นเนี่ยมันไปแหวกตกดูกันไม่ได้หรอกครับ
อืมอืม เพราะฉะนั้นนับจากนี้เนี่ยนะคะเมื่อผลออกมาแบบนี้การทำงานต่างๆของกตรเนี่ยนะคะดูแล้วก็คงจะ ราบรื่น ไม่มีปัญหาอะไรนับจากนี้ต่อไปแล้วน่าจะคุยกันได้ใช่ไหมคะ
ผมว่าวันนี้เนี่ย ผมว่า สำนักงานแห่งชาติองค์กรตำรวจเนี่ยเดินไปในร่องทางที่ควรจะเป็นแล้ว
อืมค่ะค่ะ
นะครับแล้วพวกผมจะพยายามทำทุกทางที่จะให้ระบบคุณธรรม
ค่ะ ค่ะค่ะ
เข้ามาสู่การ
อืม
แต่งตั้งบุคลากรของตำรวจให้มากที่สุด
ค่ะค่ะค่ะเอาละค่ะขอบพระคุณมากนะคะท่านคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะนั่นแหละค่ะก็เป็นบรรยากาศนะคะแล้วก็คำชี้แจงต่างๆที่มีกันออกมาถึงเรื่องของการแต่งตั้งนะคะกตรการคัดเลือกกตรนะคะผู้ทรงคุณวุฒิในสาขานะคะความเชี่ยวชาญในแต่ละด้าน6สาขาด้วยกันค่ะจากพลตำรวจเอกอชิรวิทย์สุพรรณเภสัชกตรผู้ทรงคุณวุฒินะคะซึ่งได้รับการเลือกตั้งเข้ามาแล้วค่ะก็คงจะทำให้เนี่ยนะคะความเคลื่อนไหวของกตรนับจากนี้เนี่ยนะคะดูจะเป็นที่พออกพอใจนะคะกับกตรในส่วนสายของบรรดานะคะในตำรวจนะคะที่อยู่ในวงการวิชาชีพนะคะก็รอติดตามดูนะคะความเคลื่อนไหวของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินับจากนี้ต่อไปก็แล้วกันนะคะแล้วก็ช่วงนี้ค่ะพักกันก่อนสักครู่หนึ่งนะคะ
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก